อ่าสวัสดีเด็กๆม สองนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสารละลายต่อ นะครั้งที่แล้วนะคะเราเรียน ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนองค์ประกอบของสารละลายเนาะครั้งนี้ดูซิเราจะมาเรียนรู้อะไรของสารละลายนะคะขอบคุณสไลด์ ของคุณครูหัตถชัยนะคะทำสไลด์ให้เราได้เรียนนะ สารละลาย นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับสารละลายได้ นะหลังจากเสร็จกิจกรรมที่แล้วนะคะ สารละลาย คือสารเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกัน อยู่เป็นเนื้อเดียวกัน นะโดยอนุภาคของสารละลายจะกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ ดังตัวอย่าง ตัวละลาย ตัวทำละลาย เมื่อ รวมกันแล้วจะเป็นสารละลาย เห็นไหมคะว่าอนุภาคข้างในสารละลายจะมีทั้งตัวทำละลายและตัวละลาย นะเหมือนอันนี้ก็เปรียบเสมือนเกลืออย่างกิจกรรมที่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนน้ำ นะ ผสมกัน ก็จะเป็นน้ำเกลือ โอเคไหม ทันไหมคะ อ่ะครั้งที่แล้ว จากกิจกรรมครั้งที่แล้วนะคะเมื่อเราให้ความร้อนแก่สารละลายใช่ไหมจนระเหยไปหมดแล้วก็จะเหลือของแข็งที่อยู่ในจานโลหะ นะคะเราเรียกกระบวนการแยกสารนี้ว่าการระเหยแยก นะก็คือการให้ความร้อน กับสารละลายเข้าไป นะคะ สารละลายก็จะประกอบด้วยตัวละลายเหมือนข้างบน นะคะและตัวทำละลาย อันนี้เป็นแผนภาพนะ นี่ครั้งที่แล้วนะคะที่เราเรียนรู้กันถึงองค์ประกอบของสารละลายใช่ไหมคะมีทั้งตัวละลาย และตัวทำละลาย นะส่วนสารละลายก็จะมี หลากหลายชนิดกันไปนะคะแต่องค์ประกอบ จะไม่เหมือนกันนะในแต่ละชนิด ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบสารละลายของแอลกอฮอล์ นะ มีแอลกอฮอล์ มีอากาศนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น นาค เด็กๆรู้จักนาคไหม นาคจะมีส่วนประกอบของทองคำ เงิน และทองแดง อ่า แล้วก็เหรียญที่เราใช้ นะคะ จะเป็นนิกเกิล แล้วก็ทองแดง นะ ใครที่เข้าเรียนภาพนะคะก็จะนึกได้เนาะ นี่ นะคะ ถ้าสารที่นำมาผสมกันมีสถานะต่างกัน นะ สารที่มีสถานะเดียวกับสารละลายจะเป็นตัวทำละลาย เกลือแกงบวกน้ำ จะเป็นสารละลาย เกลือแกง สารที่มีสถานะ เดียวกันกับสารละลาย จัดเป็นตัวทำละลาย สารตัวนี้ก็คือเกลือแกง มีสถานะเป็นอะไรคะ มีสถานะเป็นอะไร ของแข็งของเหลวหรือแก๊ส อ่ะครูเป็นผีบ้าคุยคนเดียวอีกแล้ว มีสถานะเป็นของเหลว นะ ตามนิยามสารที่มีสถานะ เดียวกับสารละลายจัดเป็นตัวทำละลาย อันนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำจะจัดว่าเป็นตัว ทำละลาย เพราะน้ำสถานะเป็นลิควิด เหมือนกันกับ สารละลายเกลือแกงนะ งงไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นของเหลวเหมือนกันล่ะ อะไรจะเป็นตัวทำละลาย ใช่ไหมคะ เขาให้มองถึง สารที่มีปริมาณมากกว่า เป็นตัวทำละลาย อย่างเช่น น้ำมีปริมาตร สามสิบมิลลิลิตร เอทานอลมีปริมาตร เจ็ดสิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นจากนิยามตรงนี้สารที่มีปริมาณมากกว่า จะเป็นตัว ทำละลาย ตัวอย่างนี้ตัวทำละลายก็จะเป็น ตัวไหนคะ ตัวไหนเอ่ย เอทานอลนั่นเอง นะ นี่สถานะ ษานะคะ มีแค่สามสถานะนะ ของแข็งใช้ตัวย่อเป็นตัว L นะ liquid ที่แปลว่าของเหลวนะคะ ของแข็ง เอ้ยเอ้ยโทษโทษ อันนี้เป็นของแข็ง ของแข็งเป็น solid นะคะ ใช้สัญลักษณ์ S ส่วนของเหลวเป็น liquid ใช้สัญลักษณ์ L นะคะ สารละลายแก๊ส แก๊สเป็น G นะ ใช้ตัวย่อว่า G แก๊สนั่นเองตรงตัวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งสไลด์นี้เข้าไปในไลน์กลุ่มอีกทีนึงนะ อ่ะ อันนี้ก็ให้เด็กศึกษานะคะ อันนี้ก็เหมือนตัวอย่างข้างบนนะ งงนะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวทำละลายจะมีอยู่สองนิยามด้วยกันนะ ก็คือสารที่มีสถานะต่างกัน สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายจะเป็นตัวทำละลาย สารที่มีสถานะต่างกันก็คือเกลือแกง อย่างเกลือนะเกลือเขาเป็นของแข็งใช่ไหมคะ บวกกับน้ำ น้ำที่เขาเป็นของเหลวใช่ไหม แล้วมันจะได้เป็นน้ำเกลือ น้ำเกลือ น้ำเกลือที่มีสถานะเป็น เป็นอะไรคะ ของแข็งของเหลวแก๊สซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว ตัวทำละลายของน้ำเกลือนี้ เด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ ที่คุณครูเล่าไป ตัวทำละลายของน้ำเกลือคือคืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย เป็นผีบ้าคุยคนเดียวอีกแล้ว ก็คือน้ำนะคะ จากนิยามที่หนึ่งนะอ้าวต่อไป เป็นนิยามที่สอง สารที่มีสถานะเดียวกันอ่าอย่างเช่น สีมันไม่สวย อย่างเช่น เอทานอล เอทานอลหรือแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ มีสถานะเป็น สถานะเป็นของเหลวนะคะ กับน้ำ ซึ่งมีส ฐานะเป็นของเหลว นะคะผสมก็จะได้เป็นสารละลาย สารละลาย เอทานอล นะให้เราพิจารณาปริมาณใช่ไหมคะอย่างตัวอย่างข้างบนเอทานอลมีปริมาณสี่สิบ มิลลิลิตร น้ำมีสามสิบ มิลลิลิตร ปริมาตรอันไหนเยอะกว่า ตัวนั้นก็จะเป็นตัว ทำละลาย นะยากไหมคะแสดงว่า บทเรียนนี้นะมีสองคำนิยามนะให้เด็กๆต้องจำนะอันไหนมากกว่าอันนั้นก็คือตัวละลาย นะอันไหนที่เป็นน้ำหรือเป็นของเหลวที่เป็นของเหลวอันนั้นก็คือตัวทำละลาย นะอ่าจบแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆมีอะไรสงสัยไหม มีอะไรสงสัยไหมคะ มีอะไรสงสัยไหมเอ่ย เปิดไมค์ตอบหน่อยลูก ไม่มีนะ เอ่อพิมพ์ชื่อหรือยัง พิมพ์ชื่อไปใน ข้อความในสายหรือยังคะ ยังไม่มีใครพิมพ์เลยอ่ะ พิมพ์เป็นไหมอ่ะ เด็กๆกดอันที่มันเป็นรูปสามเอ้ยอ่ารูปจุดๆอะค่ะที่อยู่ขวามือนะข้างล่าง ข้างไมโครโฟนนะคะกดเข้าไปแล้วมันจะมีคำว่าข้อความในสาย ให้เด็กๆนะคะพิมพ์ชื่อ พิมพ์แค่ชื่อก็ได้ถ้าชื่อไม่ซ้ำกันนะถ้าเกิดว่าชื่อซ้ำกันก็ให้พิมพ์นามสกุลด้วยนะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อตรงนี้นะคะก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะ มีกี่คนเนี่ยสองคนเองเหรอ อ่านัทค่ะโอเค คุณครูจะ แคปหน้าจอก่อนเดี๋ยวจะเช็คชื่อตรงนี้ โอเคค่ะถ้าไม่มีอะไรสงสัยนะคุณครูขอจบการเรียนการสอนเรื่องสารละลายแต่เพียงเท่านี้นะคะเอ่อครั้งหน้า คุณครูจะเข้าสอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งเหมือนเดิมนะคะถ้าเช้าเช้าไม่อยากตื่นกันเนาะก็เดี๋ยวเรา move on มาเรียนตอน ภาคบ่ายละกัน นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้คุณครูพอแค่นี้ค่ะสวัสดีเด็กๆค่ะและสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ